การซ่อมถนนวิชิตสงครามเป็นจุดเริ่มต้นจากสี่แยกมุมเมืองลงไปจนถึงหมู่บ้านกะทู้ธานี ซึ่งระยะทางก็ได้ประมาณ 600 เมตร ต้องมีการหางบประมาณมาทำเพิ่มเติม โครงการปรับปรุงผิวจราจร โดยการที่เรารีไซเคิลคำว่ารีไซเคิลคือหมายถึงว่าเรารื้อพื้นถนนเดิมขึ้นมา แล้วก็บดอัดเพื่อที่จะให้มีความแข็งแรง อายุการใช้งานก็เยอะขึ้น เราจะเห็นว่าเนี่ยปกติเนี่ยบางที่เนี่ยถ้าอยู่ๆเนี่ยก็มาปูทับเลย อายุการใช้งานมันก็ไม่ดีเท่าที่ควร เส้นนี้เราค่อนข้างจะทำแบบได้มาตรฐานนะครับ ซึ่งมีการรีไซเคิลความลึกประมาณ 25 เซนนะครับ มีพื้นที่ในการทำเนี่ยประมาณ 6,500 ตารางเมตร มันอยู่ในแหล่งชุมชน สร้างผลกระทบในเรื่องของฝุ่นนะครับ เรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนบ้างนะครับ ในเรื่องของการสัญจรไปมา ทางผู้รับจ้างเนี่ยเริ่มดำเนินการเข้ามาปูยาง ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะเกินวันที่ 29 ที่วางแผนไว้นะฮะว่าวันนี้ได้ประชาสัมพันธ์ให้ทางผู้ใช้เส้นทาง แล้วก็ในผู้ที่จอดรถค้างคืน ซึ่งก็เป็นอุปสรรคหนึ่งในการทำงาน เราเห็นว่าทำไมช้าติดขัดในเรื่องอะไร แล้วอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของเรื่องฝุ่นชาวบ้านก็ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ดำเนินการในเรื่องประพรมน้ำเนี่ยนะครับในเรื่องของวิธีการทำงานเนี่ยบางครั้งปริมาณน้ำที่เราพรมลงไปเนี่ยมันก็มีผลกับความมั่นคงแข็งแรงของพื้นทาง ก็ต้องเรียนถึงผู้ใช้เส้นทางนะครับ และก็พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับ ต้องขอโทษด้วยในบางเรื่องที่ไม่สามารถดำเนินการได้ตามใจต้องการนะทางเราเนี่ยพยายามให้ดีที่สุดและต้องขอขอบคุณบางคณะนะครับเข้ามาคุยแล้วก็ให้เหตุผลแล้วก็ยอมรับฟัง คิดว่าคงไม่กี่วันหน้าบ้านของท่านจะสบายขอบคุณมากครับ